คำถามที่เปลี่ยนชีวิตโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์วันนี้คุณใช้ชุดคำถามแบบนี้ ถามตัวเองหรือเปล่า ว่าทำไมฉันเจอแต่เรื่องแย่ๆ เรื่องร้ายๆตลอด วันนี้เราจะกินอะไรกัน อนาคตเราจะทำอะไร เราจะมีงานทำหรือเปล่า กลุ่มคำถามเหล่านี้เป็นกลุ่มคำถามที่ไม่ได้ทำให้เราเองพัฒนาหรือไปต่อได้ เราลองมาเปลี่ยนกลุ่มคำถามเพื่อที่จะทำให้ชีวิตเราพลิกและเปลี่ยนไปในทางที่ดี เราลองใช้คำถามที่มีเหตุผลเพียงพอที่จะทำให้เราเองพัฒนาชีวิต และทำให้เราเองรู้จักคุณค่าในสิ่งที่เราทำเราลองมาใช้คำถามแบบนี้ดู เพื่อที่จะได้สนับสนุนให้เราไปสู่ความสำเร็จและมีความสุขทำอย่างไรเราจึงประสบความสำเร็จทำอย่างไรชีวิตของเราจะดีขึ้น ฉันจะทำอะไรเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้ และกลุ่มคำถามเหล่านี้จะเป็นตัวเชื่อมโยง สนับสนุนและโน้มน้าวทำให้เราเองไปในทิศทางที่ดี เพราะว่าเราจะเริ่มเชื่อว่ามันจะมีสิ่งที่ดีขึ้นกับชีวิตของเรา เราจะเริ่มรู้สึกดี และเราจะเริ่มทำมันในรูปแบบใหม่ ๆ และสิ่งที่ตามมาก็คือว่าผลลัพธ์ในรูปแบบใหม่ ๆ ที่ดีจะกลับเข้ามาหาคุณด้วยเช่นเดียวกัน ลองเปลี่ยนคำถามแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ